สวัสดีครับ โอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาขออนุญาตแนะนำแล้วก็ตอบข้อสงสัยสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มีคำถามเกี่ยวกับทีวี LG รุ่นเริ่มต้น 3 ตัวที่ออกมาปี 2020 ครับ คือรุ่น LN560 LN5600 แล้วก็ UN7000 นะครับ สำหรับคำถามเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากที่ผมดูเองแล้วก็ที่อ่านจากคำถามหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คือเหมือน ไอตัวทีวีรุ่นเนี้ย นะครับการทำงานเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกับไอตัวระบบ Web OS ของทีวี LG รุ่นก่อนๆที่หลาย ๆ คนเคยใช้งานกันเนี่ยนะครับคำถามยอดฮิตเลยว่าทีวีรุ่นเนี้ย มันสามารถสะท้อนหน้าจอได้ไหมนะครับ อันนี้ตอบเลยนะครับ อย่างแรกคือการสะท้อนหน้าจอเนี่ยไม่ได้เลยครับ ทั้งระบบAndroid นะครับมือถือ Android นะครับ ระบบ iOS macOS นะครับ Windows OS อันนี้ตอบเลยไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ส่วน ที่มันทำได้เวลาเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์นะครับเคลื่อนที่เนี่ยก็จะมีอย่างเป็นการ cast สัญญาณนะครับ การ cast สัญญาณเนี่ยก็ได้ทั้งระบบ Android iOS ก็คือการ cast ตรงนี้ที่ผมทดสอบจริงๆเนี่ยจะเป็นใช้งานกับไอตัวแอป YouTube นะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ ลองทำดูนะครับ อันนี้สามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วน แอปที่มากับตัวทีวีนะครับที่มีเหมือนกันกับตัวระบบ Web OS เนี่ยก็จะมี Netflix นะครับ YouTube นะครับ Prime Video อันนี้มีเหมือนกัน ส่วนที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัวแอป Facebook ตัวนี้นะครับ แต่ไอตัวแอป Facebook เนี่ยจากที่ผมทดสอบลองล็อกอินไปเนี่ย การล็อกอินก็ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ เราต้องไปเชื่อมต่อกับมือถือทีนึงนะครับ แล้วก็จับคู่จับโค้ดอะไรเข้าไป แต่พอเราจับคู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยไอตัวหน้าจอทีวีเนี่ยมันมีแค่ให้เราดูข้อมูลส่วนตัวของเราเองนะครับ ดูวิดีโอที่เราลงไว้ หรือแม้กระทั่งรูปภาพที่เราเคย โพสต์ไว้แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ ดูหน้าฟีดข่าวของเพื่อนของชาวบ้านอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะครับ ส่วนแอปเพิ่มเติมนะครับ หน้าตาของแอปตัวต่อมาก็ที่ไม่มีกับระบบ Web OS นะฮะ ก็จะมีตัวนี้ตัว Twitter นะครับ Twitter นี่ผมลองทดสอบแล้วนะครับ ลองสมัครแล้วก็ลองทดสอบดูก็ ใช้งานได้ค่อนข้างครบหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือเหมือนให้เรารีทวิตได้นะครับ ตอบกลับดูข้อมูลนะครับ สามารถทำได้นะครับสำหรับหน้า Twitter ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนแอปอื่น ๆ นะครับ ก็จะมีเกมอันนี้ยังไม่ได้ทดสอบเหมือนกันลองเล่นดูแล้วกันนะ ใครซื้อไป YouTube Kids นะครับ Yahoo นะครับ แล้วก็ตัว Web Browser นะครับ Web Browser ก็หน้าตา ประมาณนี้นะครับ ลองใช้งานดูใครที่ซื้อไปก็ ลอง เล่นดูก่อนละกันก็คือไอ้พวกหน้าตาการใช้งานเนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างจากไอ้ตัว WebOS ที่คนที่เคยใช้ LG เก่าๆที่คุ้นเคยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับใครเจอปัญหาการใช้งานนะครับเช่นจูนช่องไม่ได้เซตค่านู่นเซตค่านี้มันดูงงๆภาษามันดูแปลกๆอะไรเงี้ยครับ ลองสอบถามมาดูก่อนก็ได้นะครับคอมเมนต์มาดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวอาจจะลองไปไล่อ่านไล่ตอบกันดูนะครับไงขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ